สวัสดีครับ เอฟ ซี ตุ๊กตุ๊ก Channel ครับ วันนี้ผมจะพามากินนี่นะ น้ำผึ้ง ดูนะ เห็นไหมนี่ โอ้ยแซ่บๆเลยนะ เนี่ย ลองกินดู มันต้องตักก่อนใช่ไหม นี่ แบบนี้เลยเห็นไหม อือหือ โอ้โห หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง อือหืออร่อยจริง ใครเคยได้กินบ้างนะครับเนี่ย ผมเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบปีนะที่ไม่ได้กินเนี่ยยี่สิบกว่าปีแน่นอนแหละ อือหือ ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางเจดากับ พี่พี่กักนะครับในนี่เลย เฟซบุ๊กเขาโอเคนะ ก็เขาเป็นคนหามาไว้ให้นะครับ แต่เขายังไม่ เอาตังค์หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้ถามเขาเลย อร่อยมากครับเนี่ยดูนะ เห็นไหมครับ เอฟ ซี อื้อหือดูเนี่ย หวานๆเลย โอ้ยน้ำเยอะด้วยนะ ดูดิ อือหืออร่อยอ่ะ ใครใครหิวอะ ทักมาครับ เดี๋ยวจะป้อน ป้อนผ่านบลูทูธเลย นี่นะ อือหือ แซ่บเวอร์ แซ่บอีหลี โอ้โห อืม สุดยอดครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ตุ๊กตุ๊ก Channel พามากินน้ำผึ้งสดๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ตุ๊กตุ๊ก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ แซ่บ อีหลี อร่อย ยอด